สวัสดีค่ะ ครูอ้ำนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้ นักเรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับการแจกแจงปกติ ซึ่งเป็นการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง และนักเรียนก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับลักษณะของเส้นโค้งปกติกันแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ เราก็จะมาศึกษาเกี่ยวกับการแจกแจงปกติกันต่อค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ สำหรับวัตถุประสงค์ของคลิปนี้มีอยู่ด้วยกัน 2 ข้อนะคะ ข้อแรก หาความน่าจะเป็นที่ตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานจะมีค่าอยู่ในช่วงที่กำหนด และข้อที่ 2 หาความน่าจะเป็นที่ตัวแปรสุ่มปกติจะมีค่าอยู่ในช่วงที่กำหนด ในคลิปที่แล้วนักเรียนทราบมาแล้วนะคะ ว่าความน่าจะเป็นที่ตัวแปรสุ่มต่อเนื่องจะมีค่าอยู่ในช่วงที่สนใจ หาได้จากพื้นที่ใต้เส้นโค้งความหนาแน่นในช่วงดังกล่าว ซึ่งก็หาได้จากปริพันธ์จำกัดเขตของฟังก์ชันความหนาแน่นความน่าจะเป็นในช่วงนั้นๆนะคะ และจากคลิปที่แล้ว นักเรียนได้ศึกษามาแล้วนะคะ ว่าถ้าเราให้ x เป็นตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง และให้ ab เป็นค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่ม x เนื่องจากความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง หาได้จากพื้นที่ใต้เส้นโค้งความหนาแน่นความน่าจะเป็น เราก็จะได้ว่าความน่าจะเป็นที่ตัวแปรสุ่ม x จะมีค่าเท่ากับ a เท่ากับ 0 ค่ะ ดังนั้นเราจะไม่พิจารณาความน่าจะเป็นของการเกิดค่าของตัวแปรสุ่มค่าใดค่าหนึ่ง แต่เราจะสนใจเฉพาะความน่าจะเป็นที่ตัวแปรสุ่มจะมีค่าอยู่ในช่วงใดช่วงหนึ่งค่ะ โดยความน่าจะเป็นที่ตัวแปรสุ่มจะมีค่าอยู่ในช่วงปิด AB ก็จะเท่ากับความน่าจะเป็นที่ตัวแปรสุ่มจะมีค่าอยู่ในช่วงเปิด AB ค่ะ และจากคลิปที่แล้วนักเรียนได้ศึกษาบทนิยามของการแจกแจงปกติมาแล้วนะคะ ว่าคือการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง x ที่มีฟังก์ชันความหนาแน่นความน่าจะเป็น คือ fx เท่ากับเศษ1ส่วนซิกมาคูณกรณที่2ของ2คูณพายคูณ e ยกกำลังลบเศษ1ส่วน2คูณ x ลบมิวส่วนซิกมาทั้งหมดยกกำลัง2เมื่อ x มีค่าเป็นจำนวนจริงใดๆนะคะ โดยที่มิวแทนค่าเฉลี่ย และซิกมาแทนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน และถ้าการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x เป็นการแจกแจงปกติแล้ว เมื่อเขียนกราฟของฟังก์ชันความหนาแน่นความน่าจะเป็นสำหรับตัวแปรสุ่ม x เราจะได้เส้นโค้งปกตินะคะ โดยเส้นโค้งปกติก็จะเป็นเส้นโค้งรูประฆังที่มีลักษณะดังรูปนี้นะคะ ดังนั้นเราก็จะสามารถหาความน่าจะเป็นที่ตัวแปรสุ่มปกติจะมีค่าอยู่ในช่วงที่สนใจ ได้จากการหาพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติ ซึ่งก็จะเท่ากับปริพันธ์จำกัดเขตของฟังก์ชันความหนาแน่นความน่าจะเป็น ในช่วงที่เราสนใจนะคะ แต่ในการหาปริพันธ์จำกัดเขตของฟังก์ชัน เราจะต้องใช้วิธีการของแคลคูลัส ซึ่งค่อนข้างยุ่งยากค่ะ ในทางปฏิบัติ เราเลยจะใช้ตารางแสดงพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติ มาช่วยในการหาพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติค่ะ แต่เนื่องจากเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างตารางหลาย ๆ ตาราง มาแสดงพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติ ที่มีค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานแตกต่างกัน ดังนั้นเราเลยจะใช้วิธีการแปลงการแจกแจงปกติของตัวแปรสุ่ม ให้เป็นการแจกแจงปกติมาตรฐาน ซึ่งนักเรียนจะได้ศึกษาต่อไปค่ะ เรามาดูบทนิยามของการแจกแจงปกติมาตรฐานกันนะคะ บทนิยาม 6 การแจกแจงปกติมาตรฐาน คือการแจกแจงปกติที่มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 0 หรือมิวเท่ากับ 0 และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 1 หรือซิกมาเท่ากับ 1 ดังนั้นเราก็จะสามารถหาฟังก์ชันความหนาแน่นความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม z ที่มีการแจกแจงปกติมาตรฐาน ได้โดยการแทนมิวเท่ากับ 0 และซิกมาเท่ากับ 1 ลงในฟังก์ชันความหนาแน่นความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มที่มีการแจกแจงปกตินะคะ เนื่องจากฟังก์ชันความหนาแน่นความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มที่มีการแจกแจงปกติ มีหน้าตาแบบนี้นะคะ เมื่อเราแทนมิวเท่ากับ 0 และซิกมาเท่ากับ 1 ลงไป เราก็จะได้ว่า ฟังก์ชันความหนาแน่นความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม z ที่มีการแจกแจงปกติมาตรฐาน ก็คือ fz เท่ากับเศษ1ส่วนกรณที่ 2 ของ 2 คูณพาย คูณ e ยกกำลังลบ z ยกกำลัง2ส่วน 2 เมื่อ z มีค่าเป็นจำนวนจริงใด ๆ นะคะ เราจะเรียกเส้นโค้งปกติ ซึ่งได้จากตัวแปรสุ่มปกติ ที่มีค่าเฉลี่ยเป็น 0 และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็น 1 ว่าเส้นโค้งปกติมาตรฐาน ซึ่งมีหน้าตาดังรูปนะคะ และเราก็จะเรียกตัวแปรสุ่มที่มีการแจกแจงปกติมาตรฐาน ว่าตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานค่ะ สำหรับการหาความน่าจะเป็นที่ตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน จะมีค่าอยู่ในช่วงที่สนใจ เราจะใช้ตารางแสดงพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐาน โดยในที่นี้เราจะใช้ตารางที่ 1 จากหนังสือเรียนรายวิชาเพิ่มเติมคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เล่ม 2 ที่อยู่ในหน้า 6 257 แทนการหาปริพันธ์จำกัดเขตของฟังก์ชันความหนาแน่นความน่าจะเป็นนะคะ โดยค่าที่ปรากฏในตาราง คือค่าประมาณของพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐาน จากลบอนันต์ถึง z หรือความน่าจะเป็นที่ตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน z จะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ z ซึ่งเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ pz น้อยกว่าหรือเท่ากับ z ค่ะ สำหรับการอ่านตารางแสดงพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐาน ขั้นแรก ให้เริ่มพิจารณาจากแถวที่แสดงค่า z โดยในตารางฝั่งซ้าย จะเห็นว่าแต่ละแถวแสดงค่า z จาก 0.0 ถึง -3.0 โดยค่าของ z มีค่าลดลงแถวละ 0.1 ส่วนตารางฝั่งขวาแสดงค่า z จาก 0.0 ถึง 3.0 โดยค่าของ z มีค่าเพิ่มขึ้นแถวละ 0.1 จากนั้นขั้นที่ 2 ให้พิจารณาหลัก ซึ่งแสดงทศนิยมตำแหน่งที่ 2 ของค่า z เช่น ถ้าเราต้องการหา pz น้อยกว่าหรือเท่ากับ -1.54 เราจะเริ่มพิจารณาจากแถวที่แสดงค่า z เท่ากับ -1.5 จากนั้นก็จะพิจารณาหลักที่แสดงค่า z เท่ากับ 0.04 เราก็จะได้ว่าพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐานจากลบอนันต์ถึง -1.54 หรือ pz น้อยกว่าหรือเท่ากับ -1.54 มีค่าประมาณ 0.0618 เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ให้ z เป็นตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน จงหา ข้อ 1 pz น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2 ข้อ 2 pz มากกว่า 1.29 และข้อ 3 p ลบ 1.27 น้อยกว่าหรือเท่ากับ z น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0.45 เรามาเริ่มทำทีละข้อนะคะ สำหรับข้อแรก เนื่องจากเราต้องการหา pz น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2 เราก็จะมาพิจารณาตารางแสดงพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐาน ในแถวที่แสดงค่า z เท่ากับ 2.0 และหลักที่แสดงค่า z เท่ากับ 0.00 เราก็จะสามารถอ่านค่าประมาณของพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐานจากลบอนันต์ถึง 2 ได้เป็น 0.9772 นั่นคือ pz น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2 เท่ากับ 0.9772 ซึ่งแสดงพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐานได้ดังส่วนที่แรเงานะคะ สำหรับข้อ 2 เราต้องการหา pz มากกว่า 1.29 แต่เนื่องจากค่าที่ได้จากตารางแสดงพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐาน จะแสดงความน่าจะเป็นที่อยู่ในรูป pz น้อยกว่าหรือเท่ากับ z เราก็ต้องจัดรูปใหม่ก่อนนะคะ โดยใช้ความรู้ที่ว่าพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐานทั้งหมดมีค่าเท่ากับ 1 เราก็จะได้ว่า pz มากกว่า 1.29 เท่ากับ 1 ลบ pz น้อยกว่าหรือเท่ากับ 1.29 ทีนี้เราก็จะสามารถหา pz น้อยกว่าหรือเท่ากับ 1.29 จากตารางแสดงพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐานได้แล้วนะคะ เราก็จะต้องพิจารณาแถวที่แสดงค่า z เท่ากับ 1.2 และหลักที่แสดงค่า z เท่ากับ 0.09 เราก็จะสามารถอ่านค่าประมาณของพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐานจากลบอนันต์ถึง 1.29 ได้เป็น 0.9015 นั่นคือ pz น้อยกว่าหรือเท่ากับ 1.29 เท่ากับ 0.9015 ดังนั้นเราก็จะได้ว่า pz มากกว่า 1.29 เท่ากับ 1 ลบ 0.9015 เท่ากับ 0.0985 ซึ่งสามารถแสดงพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐานได้ดังส่วนที่แรเงาค่ะ สำหรับข้อ 3 เราต้องการหา p ลบ 1.27 น้อยกว่าหรือเท่ากับ z น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0.45 เราก็ยังไม่สามารถหาความน่าจะเป็นนี้จากตารางแสดงพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐานได้ทันทีนะคะ โดยเราจะต้องจัดรูปก่อน นักเรียนทราบไหมคะว่าเราจะจัดรูปได้อย่างไร เราก็จะสามารถจัดรูป p ลบ 1.27 น้อยกว่าหรือเท่ากับ z น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0.45 ได้เป็น pz น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0.45 ลบ pz น้อยกว่าลบ 1.27 เราก็สามารถหาความน่าจะเป็น 2 ตัวนี้จากตารางได้แล้วนะคะ สำหรับ pz น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0.45 เราก็ต้องพิจารณาแถวที่แสดงค่า z เท่ากับ 0.4 และหลักที่แสดงค่า z เท่ากับ 0.05 เราก็จะสามารถอ่านค่าประมาณของพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐานจากลบอนันต์ถึง 0.45 ได้เป็น 0.6736 นั่นคือ pz น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0.45 เท่ากับ 0.6736 ต่อไปเราก็จะหา pz น้อยกว่าลบ 1.27 ซึ่งค่านี้ก็จะเท่ากับ pz น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ 1.27 เราก็ต้องพิจารณาแถวที่แสดงค่า z เท่ากับลบ 1.2 และหลักที่แสดงค่า z เท่ากับ 0.07 เราก็จะสามารถอ่านค่าประมาณของพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐานจากลบอนันต์ถึงลบ 1.27 ได้เป็น 0.1020 นั่นคือ pz น้อยกว่าลบ 1.27 ซึ่งเราทราบแล้วนะคะว่าเท่ากับ pz น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ 1.27 เท่ากับ 0.1020 ดังนั้น p ลบ 1.27 น้อยกว่าหรือเท่ากับ z น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0.45 ก็จะเท่ากับ 0.6736 ลบ 0.1020 ซึ่งเท่ากับ 0.5716 ค่ะ ซึ่งสามารถแสดงพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐานได้ดังส่วนที่แรเงานะคะ นักเรียนก็ได้เห็นตัวอย่างของการใช้ตารางที่ 1 มาช่วยในการหาความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานแล้วนะคะ แต่ในกรณีที่ตัวแปรสุ่มมีการแจกแจงปกติ แต่ไม่ใช่การแจกแจงปกติมาตรฐาน เราจะไม่สามารถใช้ตารางที่ 1 ในการหาความน่าจะเป็นได้ค่ะ โดยเราจะต้องแปลงตัวแปรสุ่มปกติให้เป็นตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานก่อน โดยใช้ทฤษฎีบทต่อไปนี้ค่ะ ทฤษฎีบท 2 ให้ตัวแปรสุ่ม x มีการแจกแจงปกติ โดยมีค่าเฉลี่ยมิวและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานซิกมา ถ้าตัวแปรสุ่ม z นิยามโดย z เท่ากับ x ลบมิวส่วนซิกมา แล้วตัวแปรสุ่ม z จะมีการแจกแจงปกติมาตรฐาน นั่นคือมิว z เท่ากับ 0 และซิกมา z เท่ากับ 1 นอกจากนี้ p a น้อยกว่าหรือเท่ากับ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ b เท่ากับ p a ลบมิวส่วนซิกมาน้อยกว่าหรือเท่ากับ z น้อยกว่าหรือเท่ากับ b ลบมิวส่วนซิกมา เมื่อ a และ b เป็นค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่ม x และ a น้อยกว่าหรือเท่ากับ b ค่ะ โดยเราจะขอนำทฤษฎีบทนี้ไปใช้โดยละการพิสูจน์ไว้นะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ กำหนดให้ x มีการแจกแจงปกติ โดยมีค่าเฉลี่ยเป็น 3.5 และความแปรปรวนเป็น 4 จงหา p 2.4 น้อยกว่า x น้อยกว่า 5.2 เรามาดูวิธีทำกันนะคะ จากโจทย์เราทราบว่าตัวแปรสุ่ม x มีการแจกแจงปกติ โดยมีมิวเท่ากับ 3.5 และซิกมายกกำลังสองเท่ากับ 4 ซึ่งเราก็จะได้ว่าซิกมาเท่ากับ 2 นะคะ เราก็ให้ z เท่ากับ x ลบมิวส่วนซิกมา เราก็จะได้ว่าตัวแปรสุ่ม z มีการแจกแจงปกติมาตรฐานตามทฤษฎีบท 2 นะคะ และเราก็จะได้ว่า p 2.4 น้อยกว่า x น้อยกว่า 5.2 เท่ากับ p 2.4 ลบ 3.5 ส่วน 2 น้อยกว่า x ลบมิวส่วนซิกมา น้อยกว่า 5.2 ลบ 3.5 ส่วน 2 ซึ่งคำนวณค่าออกมาก็จะได้เท่ากับ p ลบ 0.55 น้อยกว่า z น้อยกว่า 0.85 เนื่องจากตัวแปรสุ่ม z เป็นตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน เราก็จะสามารถใช้ตารางที่ 1 ในการหาความน่าจะเป็นได้แล้วนะคะ โดยเราก็จะต้องจัดรูปก่อน นักเรียนทราบไหมคะว่าเราจะจัดรูปยังไงดี เราก็จะจัดรูปได้เป็น pz น้อยกว่า 0.85 ลบ pz น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ 0.55 จากนั้นเราก็เปิดตารางที่ 1 ตามวิธีที่นักเรียนได้ศึกษามาแล้วนะคะ เราก็จะได้ความน่าจะเป็นเท่ากับ 0.8023 ลบ 0.2912 คำนวณค่าออกมาก็จะได้เท่ากับ 0.5111 ค่ะ ซึ่งสามารถแสดงพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐานได้ดังส่วนที่แรเงานะคะ เรามาสรุปสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในคลิปนี้กันนะคะ ข้อแรก หาความน่าจะเป็นที่ตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน จะมีค่าอยู่ในช่วงที่กำหนด นักเรียนก็ได้ศึกษาบทนิยามของการแจกแจงปกติมาตรฐานแล้วนะคะ ว่าคือการแจกแจงปกติที่มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 0 หรือมิวเท่ากับ 0 และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 1 หรือซิกมาเท่ากับ 1 ซึ่งก็จะได้ว่าฟังก์ชันความหนาแน่นความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม z ที่มีการแจกแจงปกติมาตรฐาน ก็คือ fz เท่ากับเศษ1ส่วนกรณที่2ของ2คูณพายคูณ e ยกกำลังลบ z ยกกำลัง2ส่วน2เมื่อ z เป็นจำนวนจริงใดๆนะคะ และเราก็จะเรียกเส้นโค้งปกติที่ได้จากตัวแปรสุ่มปกติที่มีค่าเฉลี่ยเป็น0และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็น1ว่าเส้นโค้งปกติมาตรฐาน และเรียกตัวแปรสุ่มที่มีการแจกแจงปกติมาตรฐาน ว่าตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน และนักเรียนก็ได้ทราบแล้วนะคะ ว่าสำหรับการหาความน่าจะเป็นที่ตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน จะมีค่าอยู่ในช่วงที่สนใจ จะใช้ตารางแสดงพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐาน ซึ่งในที่นี้เราใช้ตารางที่ 1 จากหนังสือเรียนรายวิชาเพิ่มเติมคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เล่ม 2 ที่อยู่ในหน้า 256 257 แทนการหาปริพันธ์จำกัดเขตของฟังก์ชันความหนาแน่นความน่าจะเป็น โดยค่าที่ปรากฏในตาราง คือค่าประมาณของพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐาน จากลบอนันต์ถึง z หรือความน่าจะเป็นที่ตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน z จะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ z ซึ่งเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ pz น้อยกว่าหรือเท่ากับ z โดยนักเรียนก็ได้ศึกษาการอ่านตารางไปแล้วนะคะ สำหรับสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้อีกข้อนะคะ หาความน่าจะเป็นที่ตัวแปรสุ่มปกติจะมีค่าอยู่ในช่วงที่กำหนด นักเรียนก็ได้ทราบแล้วนะคะ ว่าในกรณีที่ตัวแปรสุ่มมีการแจกแจงปกติ แต่ไม่ใช่การแจกแจงปกติมาตรฐาน เราจะต้องแปลงตัวแปรสุ่มปกติให้เป็นตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานก่อน จึงจะสามารถใช้ตารางที่ 1 ในการหาความน่าจะเป็นได้ โดยในการแปลงตัวแปรสุ่มปกติให้เป็นตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน เราสามารถใช้ทฤษฎีบทต่อไปนี้ค่ะ ให้ตัวแปรสุ่ม x มีการแจกแจงปกติ โดยมีค่าเฉลี่ยมิวและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานซิกมา ถ้าตัวแปรสุ่ม z นิยามโดย z เท่ากับ x ลบมิวส่วนซิกมา แล้วตัวแปรสุ่ม z จะมีการแจกแจงปกติมาตรฐาน นั่นคือมิว z เท่ากับ 0 และซิกมา z เท่ากับ 1 นอกจากนี้ p a น้อยกว่าหรือเท่ากับ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ b เท่ากับ p a ลบมิวส่วนซิกมาน้อยกว่าหรือเท่ากับ z น้อยกว่าหรือเท่ากับ b ลบมิวส่วนซิกมา เมื่อ a และ b เป็นค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่ม x และ a น้อยกว่าหรือเท่ากับ b ค่ะ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ ครูก็ขอฝากแบบฝึกหัดไว้ให้นักเรียนไปฝึกหาความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน และตัวแปรสุ่มปกตินะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ